สวัสดีครับทุกคนนะครับที่
สวัสดีค่ะ
อยู่ในช่องทาง YouTube นะครับผมที่สำคัญฝากกดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ ช่องเราด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ปุ้ยแนะนำนิดนึงวันนี้มีรถเข้าใหม่อีกแล้ว
ใช่ เป็นรถที่แบบน่าใช้แล้วก็ service จากทางเราเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะ เป็นรถ Porsche นะคะ Panamera นะคะ สามจุดศูนย์ S นะคะ E-HYBRID ปี สองพันสิบห้า แท้ค่ะพี่พีท
เอาจริงๆป่ะดูจากสายตาดูเล่นๆน่ะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าคือรถปี สองพันสิบห้า
คือยังกริบอยู่เลยอ่ะ
สวยสวยมากสวยมากสวยมาก
ใช่ เหมือนอารมณ์แบบถ้าเป็นปุ้ยก็รถประมาณปียี่สิบอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ สภาพคือแบบกรุบกริบอยู่เลยค่ะ
โอเคถ้าใครสนใจมาดูกัน
ค่ะ เริ่มไปเลยค่ะ
นะครับ
กับไฟหน้าของเรานะคะ
ไฟหน้านะครับเป็น Full แอล อี ดี นะครับพี่ปุ้ยเดี๋ยวเปิดไฟอ่าผ่าหมากให้แก่เนาะเรียกผ่าหมาก
ฉุกเฉินใช่ไหมคะ <laughs> สมัยหนึ่งมากอ่ะ
เหมือนพ่อเรียกเลยอ่ะ
รู้ยุคเลยอ่ะ เก้าสิบ ชัวร์ๆ
เอ่อเกิดปีแปดหกครับ
<laughs>
อ่ะนะครับไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้นะครับผมไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี ครบนะเดี๋ยวพาต่อมาที่ล้อนะครับล้อคันนี้นะครับจะเป็นวอนเส้นนะครับผมนะเป็นล้อฟอสนะพร้อมเบรกจี๊ดๆเลยสีเขียว
ค่ะ
นะครับผมมากับยางนะครับสองหกห้า สามสิบ อาร์ ยี่สิบสองนะขอบยี่สิบสองนะครับคันนี้ขอบดูถ้าพี่เป็นพี่ปุ้ยดูยางขอบยี่สิบสอง
น่าจะขับแล้วแข็งๆหน่อยค่ะพี่พีท
ใช่ไหมกระดูกกระเดี่ยวไม่น่ารอด
ใช่ถ้าเป็นผู้หญิงมองนะ ค่ะ เป็นไงคะพี่พีทบอกอารมณ์หน่อย
คันนี้บอกเลยว่านุ่มหนึบ
อืมขับแบบไม่สะเทือนเลยเหรอคะ
ไม่สะเทือนบอกเลยว่าอาจจะแข็งแข็งกว่านิดหน่อยแต่บอกเลยว่าด้วยความยี่สิบสองหน้ายางกว้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วแล้วช่วงล่างคันนี้เป็นถุงลมเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนุ่ม
อื
นุ่มแบบงงๆเหมือนกันเพราะขับมาแล้ว
ม ไม่รู้นะ ต้องถามอารมณ์คนขับนะคะ
นะครับถัดมานะครับ
เป็นที่ช่องเติมน้ำมันนะคะต้องแยกให้ออกนะ
อ่ะ
เพราะคันนี้มีทั้งไฟฟ้าและน้ำมันนะคะ
ฝั่งขวาจะเป็นช่องเติมน้ำมันนะครับฝั่งซ้ายจะเป็น
จะเป็นพลังงานไฟฟ้านะชาร์จกับไฟบ้านนะคะ
ที่ชาร์จนะ
ที่เปิดฝาหลังนะคะ จะอยู่ตรงก้านนี้มาแบบแอบๆนะคะ บอกก่อน
พร้อมก้านปัดน้ำฝน
ใช่ ใครอาจจะมองไม่ไม่เจอนะอยู่ตรงนี้ <laughs> ไปค่ะ
ไม่เจอเหมือนกัน
ต่อค่ะที่เก็บสัมภาระ
นะครับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็เป็นไฟฟ้านะครับอาจจะเก็บของได้ไม่เยอะนะ
แต่ก็ใส่กระเป๋าเดินทางออกต่างจังหวัดได้นิดนึงนะคะพี่พีท
ไม่อ่ะเน้นเน้นหล่อไม่ได้
เน้นไปแต่ตัวใช่ไหมคะซื้อของข้างหน้า
ขับพา ขับพานาเมล่าไปขนของอะไรเยอะแยะ
ไปค่ะ เราไปดูออปชั่นภายในดีกว่า
นะครับ ด้านหลังนะครับพร้อมเซ็นเซอร์นะครับมีกล้องมองหลังนะแล้วก็ท่อคู่นะครับเป็นลมดำมาแล้วนะอันนี้เป็นออปชั่นทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นช่องเติมไฟนะคะ เสียบไฟบ้านเป็นไฮบริดนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งซ้าย ไปเดี๋ยวให้พี่นัทเข้าด้านในนะคะ เข้าข้างในเนาะ
โอเคเบาะคันนี้นะครับเป็น สิบสี่ เว สิบสี่ เว นะครับพร้อม memory สามจุดนะครับผม
เครื่องเสียงอะคะพี่พีท
เครื่องเสียงคันนี้เป็น Bose นะครับ แล้วก็ที่เราเห็นเห็นกันนะตอนนี้เลยนะครับ ภายในเป็นอ่าเป็น two-tone นะครับ เป็น black red นะนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นดำดำตัดแดง
คือแจ่มมากอะหัวเบาะก็มีราคาแล้วอะค่ะพี่พีท
นะครับ ถ้าคุณเป็นสายอ่าสายเขาเรียกติด glam
ค่ะ
ติด glam ถ้าสาวๆขึ้นมาปั๊บโลโก้หัวหมอนเนี่ยบอกเลยว่าถ่ายลงถ่ายถ่ายลง glam แล้วแบบเลิศ
คือก็แค่หัวหมอนยังมีราคาขนาดนี้ค่ะ
ครับผม อ่าถัดมานะครับ คันนี้นะครับ
อีกจุดหนึ่งที่แบบว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าแบบถ้าไม่สังเกตเลยจะไม่รู้นะว่าเขาซ่อนที่วางแก้วไว้ให้อะค่ะ
มีที่วางแก้ว
แล้วคนเดียวกินอะไรสองแก้วสามแก้วคะ
อ้าววันนี้ของเรา
อ๋อ ให้ให้ให้ฝั่งคนขับ
นี่คนขับ อันนี้ให้แฟนของเรา
อันนี้ อันนี้กุลสตรีนะคะ
ใช่ เป็น
คุณแฟนนะคะ
เป็นที่วางแก้วที่มีราคาประมาณหกหมื่น
อือหือ
นะครับ คันนี้มี Sport Chrono ด้วยนะ Sport Chrono นี้เป็นนาฬิกาจับเวลานะครับ ส่วนระบบการขับขี่คันนี้นะครับ จะมีจะมี e-power e-charge Sport Sport Plus นะครับ และที่สำคัญเอ่อคันนี้ช่วงล่างเมื่อกี้ที่แจ้งไปเป็นถุงลมนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรา service ให้ครบหมดละ
อืม
นะครับผมแอร์เป็น two zone นะครับ แยกซ้ายขวา
ค่ะแล้วก็เกียร์กี่กี่
ครับผม
speed คะแปด
คันนี้เป็นเกียร์แปด speed ครับ
อืม ไป
โอเค ด้านหลังพี่ปุ้ยนั่งได้ไหม
นั่งแบบบอกเลยว่านั่งสบายนะคะ ด้านหลังจำกัดที่นั่งนะไม่สามารถเอาเพื่อนไปสามคนได้นะคะ เพราะว่าคนกลางไม่สามารถเอาขานั่งคล่อมได้ หรือว่าสามารถก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่วางแขนผู้ชอบการออกแบบแอร์ค่ะ มีทั้งตรงกลางและเสาด้านข้างนะคะ แอบอยู่ตรงนี้นะ
เป็นไงครบหมด
อืม ก็ออกห้างป้ายแดงก็เกือบเก้าล้านนะคะ ก็ option ครบๆแบบนี้นะคะที่วางแก้วที่วางของ
แล้วเป็นไงครับพอพอพอนั่ง พอนั่งแล้วก็
สัมผัสกับ
อ่าพอข้างหลังอ่ะมันมันเป็นมันมันเป็นนั่งได้สองที่แบบมีคอนโซลลากยาวอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ รู้สึกว่าก็มีความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วก็เขา
ดูส่วนตัวไม่ไม่อยู่บ้านคนเดียวอะ
เอ๊ะยังไงเนี่ยพูดแบบนี้ เดี๋ยวดั้งคนเดียวนะคะ ถอดเบาะออกหมดเลยนะคะ
โอเค คันนี้มีซันรูฟนะ
นี่ option แน่นไปหมดนะคะคันนี้นะ ชอบ interior ภายในออกแบบตกแต่งเขาคือแบบ หรูอะสวยลงตัว
มันสวยแบบสวยเขาเรียกอะไร quiet luxury อ่ะแบบ
สวยแบบมีระดับ
แบบไม่ตะโกนอ่ะ
สวยแบบมีระดับนะคะเราไปดูข้างหน้าดีกว่านะคะ
ปะเดี๋ยวพาไปดู
ห้องเครื่องปี สองพันสิบห้า
อ่ะเดี๋ยวพี่นัทมาดูไมค์นิดนึงตอนนี้ไมค์เท่าไหร่ครับ
เลขไมล์ที่แบบว่ากรุบกริบ
รถปีสิบห้าไมค์เนี้ย
หลักหมื่น
อ่ะ
หลักหมื่นที่คือ
เชิญครับ
หลักครึ่งแสนนะคะ ไม่เพียงห้าหมื่นเท่าไหร่คะพี่นัทห้าหมื่นแปดนะคะห้าหมื่นแปดพันกิโลนะคะ เราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า
นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สามพัน วี หก นะครับ ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ก็จะได้แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก นะครับแรงม้าถือว่าเหลือๆ
ค่ะ แรงประหยัดและให้ความเร็วนะคะ แล้วก็ดูเอ่อภายในนะคะ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลย เพราะว่า
สวยใส
รถคัดของ The Best One นะคะ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้ น้ำท่วมนะคะ แต่จะบอกนิดนึงว่าแบตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนมาให้หมดแล้วทั้งเซตเลยค่ะ
โอเค คือถ้าถ้าแบบว่าเป็นห่วงเรื่องแบบอยากได้แต่เป็นห่วงเรื่องแบบ
ค่ะ อุ๊ยรถปีสิบห้าแบตเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แบตจะพังเปล่า
service แล้วค่ะเรียบร้อย
แล้วก็มีการดูแลกันอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอยากทราบราคากันแล้วขอฟังราคาครับ
ค่ะ คันนี้นะคะ ตั้งราคาขายนะคะ อยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะพี่พีทจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ขออีกรอบสองล้าน
เออขอโทษค่ะ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
สองเจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ
ประหยัดไปหกล้านกับรถใหม่
โหหายไปเยอะเลยอ่ะ
นะครับถ้าสนใจบอกเลยถ้าดูคลิปนี้แล้วรีบโทรมาหาเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถนะครับนัดชมรถนะครับได้สองสาขานะครับสาขาแรกนะครับ The Best One Motor ราชพฤกษ์ที่เราอยู่ที่นี่นะครับและอีกหนึ่งสาขานะครับถ้าใครอยู่แถวเกษตรนวมินทร์อยู่ในโครงการ
ค่ะ
Motor Square Top Option ครับผม
นัดดูรถกับเรานะคะ ได้ทุกวันนะ ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะคะ จนถึง หกโมงเย็นมาไม่ทันติดต่อหาเซลล์หรือหลังบ้านเรา inbox กันเข้ามาได้นะคะ ทางเรายินดีรอค่ะ
แล้วถ้าคุณมีรถแบบนี้ไม่ได้ใช้อยากเบื่ออยาก turn ใดๆก็ตามนะครับผมติดต่อทางเพจนะครับ เราพร้อมเดินทางนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทย
รถติดไฟแนนซ์อยู่เราพร้อมปิดนะคะ
โอเคครับผมแล้ววันนี้นะครับพีทกับพี่ปุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ